กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหายาเสพติด ถ้าแก้ง่าย ป่านนี้ทุกประเทศในโลก ก็คงแก้ได้สำเร็จ แต่เพราะว่า ปัญหายาเสพติด มันซับซ้อน มันไม่สามารถแก้ได้ง่ายๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องขอกราบเรียนก็คือว่า หลังจากที่ผมได้อ่านรายงานผลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ในการปราบปรามยาเสพติด ประจำปีพ.ศ. 2565 ผมรู้สึก โล่งใจ และรู้สึกมีความหวัง ผมเชื่อครับว่าแนวทางที่ท่านได้ดำเนินการตลอดระยะเวลาช่วงที่ผ่านมานั้น เราน่าจะเดินมาถูกทาง แต่เส้นทางนี้ ยังอีกยาวไกล ผมได้อ่านรายงานผมให้ท่านก่อนเลยครับว่าท่านผ่านแน่นอนครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่ท้าทายทุกประเทศทุกรัฐบาล เป็นหนึ่งในปัญหาสังคมที่รุนแรงระดับโลก แม้ว่าในปัจจุบันนี้เราจะมีเทคโนโลยีมากมาย มีมาตรการมีนโยบายเพื่อป้องกันและแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือว่า ทั่วโลกนั้นเรามีวิวัฒนาการตามติด แต่ยาเสพติดก็หนีเราไป ถ้าเปรียบเทียบเป็นงานแข่งเรือยาวก็ต้องบอกว่าปปส.จี้จี้จี้ปปส.จี้ยาเสพติดหนีหนีหนี ถ้าปปส.จี้ไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าเราทันอย่างแน่นอนครับ ผมไปดูข้อมูลของ World Drug Report 2022 ของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติด และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เขาพบครับว่า ผู้ติดยาเสพติด มีอายุน้อยลงและแนวโน้มอายุจะน้อยลงเรื่อยๆและที่น่าตกใจชนิดเห็นและต้องอุทานว่าอุตะ คือปริมาณยาที่เสพของคนที่อายุน้อย มากกว่าผู้เสพที่เป็นผู้ใหญ่ นั่นแปลว่าสัญญาณนี้ มันทำให้ทั่วโลกต้องหันกลับมาเฝ้าระวังว่าแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นเราจะยกระดับได้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอ่านในรายงานบอกว่า สถิติคดีและการจับกุมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดปี 64 ปี 65 มีแนวโน้มลดลงนี่สบายใจครับและผมก็เชื่อว่า 64 65 ลดแล้ว 65 66 ก็ลดไปอีก 66 67 ก็จะลดลงไปอีก และสักวันเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆ จากรายงานเนี่ยนะครับผมเห็นและตั้งข้อสังเกตว่า ประชาชนชาวไทยครับเวลาติดตามข่าว เรารู้สึกมีความหวังครับกับการที่ปปส.ไป collab กับหน่วยงานอื่นเช่นปปส. collab กับปปง.ปปส.ไป collab กับตำรวจ และไปดูพาดหัวข่าวครับ ทลายรังผู้ค้ายาเสพติดข้ามชาติเป็นการจับแบบ big lot เราดูแล้วเราก็สบายใจ หรือแม้แต่ชื่อยุทธการนะครับบอกว่ายุทธการเด็ดปีกผู้ค้ายาเสพติด เราอ่านแล้วเราก็มีความหวัง แต่คนไทยที่เป็นกองเชียร์นี่นะครับเวลาเห็นปปส.ไป collab กับหน่วยงานอื่นๆแล้วเราบอกว่าเอาอีกเอาอีกจะเอาอีกครับ และก็จับไปเรื่อยจนกว่าจะไม่ต้องจับ เราไปดูครับว่าถ้าเราจะประเมินผลสัมฤทธิ์ในงานปราบปรามยาเสพติดนั้นมันน่าจะมี4หมวดใหญ่ หมวดแรกเป็นเรื่องของการป้องกันและปราบปราม ผมเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องมีดุลยภาพ ผมอยากเห็นข่าวครับว่าปปส. collab หรือร่วมมือกับปปง. ยึดทรัพย์จับจริง แล้วส่งสัญญาณว่าใครที่เข้าสู่กระบวนการค้ายาเสพติดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถูกจับ ทรัพย์สินศฤงคารบ้านช่องโออาคฤหาสน์ใหญ่โตรถซุปเปอร์คาร์คุณจะถูกยึดหายวับไปกับตา นอกเหนือจากเราพยายามสร้างโครงข่ายโครงสร้างทางสังคมบ้านวัดโรงเรียนให้ทุกคนใช้ความรักใช้ความอบอุ่นเป็นตัวคัดกรอง แต่ถ้าเรายกระดับครับว่าบัดนี้ปปส.ปปง.เขาเอาจริงเอาจัง เขาสานต่องานรัฐบาลเศรษฐาในการยกระดับยึดทรัพย์จับจริงสำหรับผู้ค้ายาเสพติด ประการที่2ครับ เป็นหมวดงานสกัดกั้น คือการซีลแนวเขตตะเข็บชายแดน วันนี้หมดเวลาที่เราจะไปชี้ว่าประเทศนู้นเป็นต้นทางประเทศนั้นเป็นแหล่งผลิตประเทศนั้นเป็นเส้นทางการลำเลียงครับเราต้องหันมาร่วมด้วยช่วยกันและบูรณาการร่วมกันเราต้องเข้มแข็งพร้อมๆกับเพื่อนบ้านก็ต้องเข้มแข็งไปพร้อมกัน หมวดที่3ครับงานความร่วมมือระหว่างประเทศต้องขอชื่นชมรัฐบาลนี้ครับว่าตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานมาเนี่ยนะครับไปประเทศไหนก็ไปขอความร่วมมือไปประเทศไหนก็ไปคุยทวิภาคีไตรภาคีเพื่อที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างความร่วมมือในการป้องกันยาเสพติด งานด้านที่4ครับงานบำบัดรักษารัฐบาลนี้ประกาศชัดเจนครับว่าถ้าเป็นผู้ค้า1 เม็ดถ้าค้าติดคุกแน่นอนครับแต่ถ้าไม่เกิน5 เม็ดและไม่มีพฤติการเป็นผู้ค้าเป็นผู้เสพแบบนี้ต้องนำมาบำบัด ผมต้องเรียนเลยครับว่ากระทรวงสาธารณสุขต้องบูรณาการร่วมกับปปส.และกระทรวงยุติธรรม และสร้างวัฒนธรรมว่า เราเห็นคนในครอบครัวในชุมชนที่มีพฤติกรรมผู้เสพยาต้องนำไปบำบัด ที่สำคัญผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินไปนั่งหัวโต๊ะในการประชุมร่วมกับปปส.ในการประกาศว่าจากนี้ไป1 ปี การปราบปรามยาบ้ายาเสพติดต้องลดลงอย่างมีนัยสำคัญผู้ค้าต้องถูกลงโทษต้องถูกยึดทรัพย์ผู้เสพต้องถูกบำบัดและผู้เสพถูกมองเป็นผู้ป่วย สังคมไทยเราเรียนรู้เรื่องของการต่อต้านปราบปรามยาเสพติดมาร่วมกันมีคำขวัญมากมายครับเช่นยาเสพติดจะหมดไปหากคนไทยช่วยกันต่อต้าน เสพยาบ้าเท่ากับฆ่าตัวเอง ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อครอบครัว รักชีวิต รักครอบครัวอย่ามัวหลงเสพยา ท้ายสุดครับผมขอให้กำลังใจ กับปปส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสู้ต่อไปให้กำลังใจครับ